อรุณสวัสดิ์ ยามบ่ายๆเที่ยง <coughs> จิตประจำวัน อย่าตกคลองเด้อ
โอ้ย ไป
มีมดแดงอยู่แต่นี่
ได้ยินเสียงตึกปืนอยู่เพื่อน
วันนี้มากไกลอยู่ค่ะแม่
ได้ยินเสียงปืนเขารบกัน
ก็ได้ยินเหมือนแถวบ้านเราเนี่ย สูสีกันเลย นี่ทางนี้ เข้าสุรินทร์น้อยนึง วันนี้เรามาเที่ยวสุรินทร์นะคะแม่ โอ้ยมื้อนี้มาเที่ยวสุรินทร์ มาหาแบหาอาหารให้ยายก่อนยายไม่มีเสบียงนะคะแม่ สามสี่วันเราจะออก ครั้งหนึ่ง นะคะผลไม้ก็ แต่ละวันแทบจะไม่ได้ทานแม่จ๊ะ ยายเพชร ยืนจนตาละห้อย <laughs> นี่ยายเพชร เขาเรียกต้นกันหุ่งค่ะแม่ เขาเรียกต้น มันจะเหมือนผักกระถินนั่นแหละแม่ มันคือผักกระเสด ปีนปีนปีน ถ้าไม่ปีนก็มีอะไรทาน อัดไปเต็มรถประมาณสี่วันนะคะหญิงเข้ามาหาเลาะหาหญ้า แถวสุรินทร์ค่ะแม่จ๋า แถวนี้ไม่ค่อยมีใครเข้าหรอกเป็นว่าเป็นคลองน้ำ มันหาที่ข้ามยาก กับรถยากฮะ คล่องคล่อง ค่ะฝากอุดหนุนเลยเด้อค่ะแม่จ๋า พอได้กินบักนัดเนี่ยค่ะแม่ บักนัดบ่มี่ค่ะแม่จ๋าต้องมาหาเสบียงแบบนี้นะคะแม่ ช่วงนี้ยายเพชรอพยพ ไปอยู่ทางอื่นค่ะแม่จ๋า ค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะคุณแม่ห้ามตกด้วยนั่น สวัสดีค่ะเจอกันนะคะแม่จ๋า